Yes. Yeah, ready for the summer, girl, your hair look killer. See your body getting bigger, but your waist looks slimmer. And I hope I'm still with you when your hair get thinner. I ain't gotta work it out, I know I'm onto a winner. And I love it when I see you sing a song in the mirror. When you play your favorite records where there ain't no filler. Chicka chai, chicka chicka shy, DJ Dilla. Now I'm on the right track, went from a train to a limo. Now we on the right track. Yeah, you should know me back in college, now I got it like that. Could've gotten sidetracked, now I'm back on my
วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับการรีวิวสินค้าของร้าน Hwrally นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าตัวคีย์บอร์ด KB739 นะคะ ยี่ห้อ Signo eSport เนาะ ค่ะ ตัวนี้ชื่อรุ่น Pegasus นะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเขาเนี่ยแข็งแรง ทนทานเนาะ แล้วก็ตัวนี้หัว USB เขาจะเป็นหัว USB สีทอง สายเนี่ยจะเป็นสายถัก นะคะ แข็งแรงเส้นใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ waterproof design ก็คือกันน้ำ แต่อย่าเอาน้ำเทใส่นะ <laughs> เดี๋ยวพัง โอเค ต่อมาเป็นเรื่องของ ตัวปุ่มเขาเนี่ย เป็น Semi Mechanical นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะ test ปุ่มกดกันอีกทีนึง อันนี้เราดูเรื่องไฟกันก่อน เรื่องโหมดไฟนะคะ โหมดไฟของเขาเนี่ยมีทั้งหมด 6 โหมด อยู่ตรงนี้ 6 ตัวค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตอนปิดไฟนะคะของเจ้าตัวนี้ ทีนี้เราจะมาเริ่มโหมดแรกกันนะคะ โหมดแรกก็คือ FN กับ INS นะคะ จะเป็น ไฟเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ได้กระพริบนะ ตัวนี้จะเปลี่ยนสีไฟของมันไปเรื่อยๆ รันสีไปเรื่อยๆเลยทั้งหมด 7 สี ตาม รูปเลยดูนะ อันนี้ จะต่างจากไฟกระพริบนะคะ แต่ตัวนี้ก็ไฟกระพริบได้เหมือนกัน แต่จะอยู่อีกโหมดหนึ่ง โอเค มาถึง FN กับตัวโหมดที่2นะคะ HM นะคะ ปุ่ม Home เนาะ ตัวนี้จะเปลี่ยนสีไฟ แล้วแต่เราอย่างนี้ 7 สีเหมือนกัน โอเค ต่อมาเดี๋ยว FN กับ PU อันนี้ข้ามไปก่อนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดนิดนึง เดี๋ยวมาเป็น FN กับ Delete ก่อน FN กับ Delete นะคะ ครั้งเดียวนะ Delete ครั้งเดียวจะเป็นไฟแบบนี้นะคะ ไฟสีรุ้งสเปกตรัมไปเรื่อยๆ โอเค ต่อมาเป็น FN กับ Delete อีกรอบ นี่จะเป็นโหมด Disco ไฟก็จะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึง ขยับจังหวะขึ้นมาหน่อย ต่อมาเป็น FN กับ N ตัวนี้จะเป็นไฟกระพริบ นะคะ ติดดับ ติดดับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ โอเค ทีนี้ FN กับ PD ก็คือปิดไฟ มาถึงโหมดที่เมื่อกี้นี้บอกก็คือ FN กับ PU นะคะ กด FN PU 1 ครั้งไฟจะขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ ต่อมากด FN PU อีกครั้งนะคะ ไฟตรง Num Lock Caps Lock กับ Windows Lock ตรงเนี้ยมันจะติดกระพริบแบบนี้ เราก็ตั้งโหมดที่เราต้องการ อันนี้คือเป็น Custom Light นะคะ ก็คือแล้วแต่เราเลือกเลย FN กด 1 ไฟตรงโซนเนี้ย จะเปลี่ยนสีได้ 7 สี แล้วแต่ชอบนะคะ อ่ะ อันนี้เลือกสีเขียวไว้แล้วกันเนาะ แล้วก็ FN กด 2 ไฟโซนนี้ก็จะเปลี่ยนได้ 7 สีเหมือนกัน เอาสีแดงแล้วกันนะคะ แล้วก็เป็น FN กับ 3 เป็นสีเหลืองนะ แล้วก็ FN กับ 4 สีขาว แล้วก็ FN กับ 5 โอเค FN 6 ตัวนี้เป็นตรง numpad นะคะ เอาเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมเนาะ โอเค มันได้ทั้งหมด 6 ตัวนะคะ 6 ปุ่มตรงนี้ เลข 1 ถึง 6 นะ แล้วก็พอเราโอเคกับตรงนี้แล้ว ไฟตรงนี้โอเค เซตเรียบร้อย FN กับ PU อีกครั้ง ไฟตรงนี้จะหยุดกระพริบนะคะ แล้วก็ เซตนี้จะเป็นเซตที่เราตั้งไว้เลย สมมุติหลังจากว่าเราตั้งอันนี้ไว้แล้ว เปลี่ยนโหมดเป็นโหมด FN กับ Delete เราจะกลับไปที่โหมดเดิมที่เราตั้งค่าไว้ FN PU ไฟจะติดแบบที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เลย คือราคาเท่านี้ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ใช่ค่ะทำได้ขนาดนี้เลย ไฟนิดนึงก่อนเนาะ ตัวนี้ 4 ตัวนี้นะคะ จะเป็น เดี๋ยวลองดูแล้วกัน <laughs> อันนี้ FN กับปุ่มลงนะคะ ใช้ได้กับโหมดนี้ ไม่สิโหมด HM ก็คือ FN เบาไฟ แล้วก็เพิ่มไฟนะคะ ได้ทั้งหมด 4 ระดับ ต่อมาโหมด FN กับ Delete ตัวนี้นะคะ จะสามารถเพิ่มลดจังหวะไฟของเขาได้ความเร็วนะคะ ก็คือ FN กับไปทางนี้ซ้ายก็คือบวก เขาจะเร็วขึ้น แต่ถ้าเป็น FN กับ D ตรงนี้นะคะ เป็นทางขวานะ ไปทางลบ เขาก็จะช้าลง ก็จะค่อยๆขยับ จังหวะมันก็จะช้าลงนิดนึง โอเค แต่ว่าตรงนี้ก็ดูนะคะว่าโหมดแต่ละโหมดมันก็จะใช้ได้ไม่เหมือนกัน อย่างถ้าเกิดเป็นเบาแสงลดแสงเนี้ยก็จะใช้ได้เฉพาะโหมดที่เป็นไฟอันเดียวเท่านั้น โอเค เราลองเป็นโหมดธรรมดาก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดกันเรื่องปุ่มกดของเขากันนะคะ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวนี้เป็น Semi Mechanical นะ Blue Switch นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เรามาดูเจ้าตัวปุ่มของคีย์บอร์ดตัวนี้กันนะคะ อันนี้นะคะเป็น Semi เนาะ Semi Mechanical นะคะ ตัวปุ่มก็จะเป็นอย่างนี้
Cause I kiss her in the
ลักษณะแบบนี้นะคะ
morning, I tell her
โอเค ทีนี้เรามาฟังเสียงปุ่มของมันกันนะคะ ว่ามันดังมากน้อยแค่ไหนยังไงเนาะ ขอลองกดแบบไม่ต้องขยับนิ้วมากนะ เอาแบบไม่ต้องลงแรงมากว่ามันดังมากน้อยแค่ไหนเนาะ ลองดูนะคะ นี่คือขยับนิ้วนะ ไม่ได้ตั้งใจกดแบบว่ากดแรงหรืออะไรนะคะ ดังดีใช้ได้เนาะ โอเค ตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าเทียบกับ ฟังก์ชันไฟเขาอะ มันคุ้มมากเลยอะแล้วก็ มีแบบเนี่ยโหมดสเปกตรัมคือแบบโอเคมาก 990 บาท คุ้มค่ะ แล้วก็ มีตั้งค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย คือแบบเราก็ตั้งค่าส่วนตัวเราได้ สบายใจ อยากได้แบบไหนก็ตั้งเอา เปลี่ยนสีเอาตามใจชอบ คือโอเคมากอะเพราะว่า ราคากับราคาคือแบบคุ้มอะค่ะ เนาะ อันนี้ก็เท่านี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ โอเค มีใครสงสัยสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลสินค้าอะไรอย่างนี้ inbox เข้ามาได้เลยนะ ในเพจ หรือว่าจะสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็ได้ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ในเว็บไซต์ของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Yes.